ใจที่ไหลเข้าไหลออก พระตถาคตสอนเรื่องของอานาปานสติ หรือก็คืออันเดียวกันกับกายคตาสติ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้ สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก
Line.
ธรรมชาติของจิตเมื่อเกิดแล้วก็จะดับไป ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน จิตที่มารู้อยู่กับลมหายใจ เมื่อรู้แล้วก็จะดับไป เราจึงรู้สึกว่า จิตมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา เพราะจิตจะเกิดดับเกิดดับตลอด เวลาดับจากลมหายใจ มันก็จะไปเกาะที่อารมณ์อื่นต่อ เพราะภาวะตัณหาคือความอยาก ในการแสวงหาอารมณ์ หน้าที่เราคือดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิม กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลัก ธรรมชาติจิตก็จะเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปของมัน หน้าที่เราคือละความเพลิน อย่าให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ แล้วกลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม ด้วยการกระทำเท่านี้จะเป็นเหตุให้เราเห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติทั้งหมด จะรู้จักว่าจิตเป็นยังไง นะเกิดดับตลอดจะรู้ว่าจิตเกิดแล้วเนี่ยไปตั้งอาศัยในอะไรบ้าง ตั้งอาศัยในลมหายใจบ้าง เวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง พระศาสดาเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6ชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียว แล้วมัดรวมเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับ จระเข้จับนกจับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง พอปล่อยไปแล้วเนี่ยสัตว์ทั้ง6ตัวก็จะ ยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า เมื่อมันยื้อยุดฉุดกันไปอย่างนี้จนในที่สุดมันก็หมดแรง สัตว์ทั้ง6ชนิดจะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก นี้ฉันใดกายคตาสติก็เหมือนกันฉะนั้น พระองค์ให้เราเอาจิตผูกไว้กับกายของเราอาศัยกาย เป็นเสาเขื่อนเสาหลัก พระองค์ให้เราอาศัยกาย เปรียบเหมือนยานพาหนะ ดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี เวลาใดเราต้องการให้จิตเราสงบเพราะความฟุ้งซ่าน ความคิดมันเยอะมากมาย ในจิตก็ให้กลับมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ถ้าเราไม่ฝึกทำนะ ตลอดสังสารวัฏจิตมันก็จะฟุ้งซ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราต้องใช้ความเพียรความพยายาม ความเพียรตัวนี้พระองค์ก็ให้ทำพอดี พระองค์เปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้จับพอดีพอดี คือให้เราวางจิตพอดีพอดีนั่นเอง อย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าตั้งใจน้อยเกินไป พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ที่ไม่อดทน ต่อรูป ต่อเสียง ต่อกลิ่น ต่อรส ต่อสัมผัสทางกาย หรือธรรมารมณ์เป็นผู้ไม่ควรได้มาซึ่งสัมมาสมาธิ โดยพื้นฐานเราต้องอดทน ต่อรูปเสียงกลิ่นรสที่มากระทบ ตามันจะฉุดเอา ภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ในทุกๆอายตนะ มันจะฉุดเราลากเราไปให้เราไปสนใจสิ่งนั้นนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงติดข้องอยู่ในสังสารวัฏ หลุดออกมาไม่ได้ เพราะความเพลินเพราะความพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส และธรรมารมณ์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าให้ ใจของเราเนี่ยหยุดคิด หยุดนึกเรื่องใดๆ ทำความรู้สึกอยู่กับลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆ เพราะการที่เราคิดนึกเรื่องใดๆนั้นเป็นเหตุให้ภพ คือสถานที่เกิดของจิตปรากฏขึ้นแล้ว และเมื่อภพปรากฏขึ้นจะเป็นเหตุให้ชาติการเกิด หรือการผูกจิตติดกับอารมณ์ หรือความเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณปรากฏขึ้น ซึ่งจะตามมาด้วยชราและมรณะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี การที่เราคิดแม้นิดหนึ่งภายในจิต นั่นเป็นการบังเกิดขึ้นแห่งภพ พระองค์ตรัสว่าพรหมจรรย์นี้เป็น